นี่ครับเจ้า KATO ของเราครับ คันเล็กน่ารักมากครับคันนี้ นะครับ นี่ครับรายละเอียดของเจ้า KATO เขา ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เรื่องรถเครนผมไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ว่าผมถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ชมกันได้นะครับ อันนี้ครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ล้อเขานะครับ นี่ล้อหลัง น่าจะล้อหลังนะครับเพราะว่าเครื่องอยู่ด้านหลัง นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวพวกอุปกรณ์ต่างๆครับ นี่ครับชื่อรุ่นเขา CR-200Rf ครับ นี่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับนี่ นะครับ นี่หลุมล้อหน้าเขา นะครับแบบนี้ นี่ครับรูปทรงเขา <laughs> รูปทรงเขา น่ารักเลยครับน่ารักเลยนะครับนี่ตัวนี้ KATO นะครับ มากระโทนสีของการไฟฟ้าครับสีเหลืองแล้วก็แดงนะครับ นี่ครับ ตัวบูมครับตัวบูม ตัวหัวหางไอ้นี่ครับตรงแขนเคนนี่ครับ นี่ครับมารายละเอียดก็ยุบยับยุบยับเลยครับตัวนี้ นะครับนี่ก็นี่ด้านหน้าเขามีไฟหน้าแบบนี้3ดวง นะครับแล้วก็ตรงกลางเขียน KATO นะครับ นี่ครับ ดูด้านหน้าบ้าง นี่โอ้โห นี่ครับ โอ้ตรงนี้ก็จะมีตัวครอบไปด้วยนะครับเนี่ย ตัวครอบไปเลยนะครับ ให้ดูรายละเอียดกันเลยครับผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกนะครับ ก็ ดูรายละเอียดกันครับเพื่อนๆคนไหนทราบรายละเอียดก็ค่อยมา ลงรายละเอียดในคอมเมนต์ก็ได้นะครับนี่ นะครับ คันนี้ใหม่กิ๊บเลยครับคันนี้ใหม่กิ๊บเลย ครับอ๋อมีไฟสปอตไลท์โอ้โหเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย แต่ผมเห็นเขาเจ้าคนนี้นี่รูปทรงนี่ สวยงามน่ารักมากครับ KATO เวิร์กนะครับ ใช้ดีเซล B7 เท่านั้นโอ้โหนะครับ นี่ครับห้อง คนบังคับการครับห้องเก๋งนะครับ สวยงามมากๆครับ ตรงนี้ผมเห็นแอบเห็นรายละเอียดด้านข้างตัวรถด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้มีรายละเอียดของตัวรถด้วยครับ นี่ นะครับ นะครับยังไงก็ฝากเจ้า KATO คันเล็ก CR-200Rf ไว้อีกหนึ่งคันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอรถแปลกๆสวยๆก็เดี๋ยวมาผมมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ